สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับ ผมดำริศวิยกุลครับ
ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับวันนี้คุณอ้นกับผมก็ยังอยู่ที่กรมการกงสุลนะครับของโลก
กรมการกงสุลวันนี้มีสาระน่ารู้ประเทศไหนก่อนครับคุณอมฤต
วันนี้ขอเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นกิจกรรม
ครับ
ที่ต่อเนื่องนะครับ คือ คุณสุดเสวตเสวตโสพลนะครับผู้จัดการภาคพื้นอเมริกาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้จัดแถลงข่าว
ครับ
การเปลี่ยนแปลงเส้นทางบินใหม่ระหว่างกรุงเทพระหว่างลอสแอนเจลิสกรุงเทพนะครับจากบินตรงทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็ไปบินทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์และอาทิตย์ และแวะพักที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับ โดยเครื่องบิน Airbus นะครับ B777 200 ER นะครับ ทั้งนี้เพื่อลดการขาดทุนในเส้นทางดังกล่าวนะครับ
ครับ
แล้วก็งานแถลงข่าวจัดขึ้นที่ Thailand Plaza ย่านไทยทาวน์ลอสแอนเจลิสนะครับ โดยมีดร.กนทีสุภมงคล แล้วก็นางมิเชล ปาร์คสติลหัวหน้าแผนกจัดเก็บภาษีของรัฐแคลิฟอร์เนีย และนายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิสพร้อมทั้งสื่อมวลชนไทยและเกาหลีไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งครับ
ครับผมครับสาระที่2นะครับไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับนายธนาทิพย์อุปติสิงห์เอกอัครราชทูตณกรุงจาการ์ตานะครับและนางมณฑาทิพย์ภริยานะครับได้ไปร่วมสาธิตการทำอาหารและขนมไทยพร้อมทั้งสัมภาษณ์การประชาสัมพันธ์ประเทศไทยในงาน Amazing Thailand ที่กรุงจาการ์ตานะครับงานนี้จัดขึ้นโดย เอมาซีวาอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับร่วมกับนิตยสาร Hello และสถานีวิทยุ Cosmopolitan นะครับผู้ร่วมงานต่างดีใจที่ได้ชิมอาหารไทยด้วยนะครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งซึ่งเผยแพร่อาหารและวัฒนธรรมไทยและประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับผม
ช่วงต่อไปพบกับช่วงคนไทยไกลถิ่นและก็นาทีธรรมนาทีทองครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่ร้านกระชายนะครับร้านอาหารไทยที่กรุงมาดริดประเทศสเปนครับและรับเกียรติต่อเนื่องจากเจ้าของร้านนะครับคุณนาตาเลียจำแนกลาภสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับวันนี้เราสนทนากันต่อเนื่องนะครับเอาทิ้งไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่าจะมาพูดถึงเมนูของร้านนี้บ้างว่าอะไรเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งของร้านนี้
อืม ก็มีทอดมันทะเลนะคะแล้วก็ผัดไทยค่ะ
อืม อืม
อืม
นี่คือเรียกว่าเหมือนเป็น signature ของร้านเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แทบจะทุกโต๊ะเลยต้องสั่งอาหารร้านนี้นะครับความแตกต่างของเราครับต่างจากร้านไทยร้านอื่นในสเปนหรือในมาดริดอย่างไร
ค่ะใช่ค่ะ หนึ่งเราจะเน้นเราจะเน้นทางด้าน authentic นะคะ
ครับอืม
ทางด้านรสชาติ
ครับ
สองจะเน้นถึงคุณภาพ
อืมอื
นะคะ แล้วก็ 3 จะเน้นถึงการบริการ 4 ราคาจะไม่ให้แพงมาก
ครับผมบอกวันเวลาหน่อยครับว่าเปิดเวลาไหนอย่างไรนะครับแล้วจะเดินทางคนจะมาทานมาได้อย่างไรครับ
เปิด จันทร์ถึงอาทิตย์กลางวันนะคะ
ทุกวันเลย
ทุกวันนะคะตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะคะถึง4
ครับ
โมงค่ะห้องครัวเปิด
ครับ
นะคะ
ใช่อ้าวถ้ามาไม่ถูกให้โทรศัพท์มาถามได้ที่ไหนดีครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ 918336556 หรือไม่ก็เข้าเช็คในเว็บไซต์
ครับผม
www.krachai.es ค่ะ
แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับคนไทยนะครับหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มาเที่ยวสเปนนะครับแล้วก็เบื่ออาหารสเปนแล้วอยากมาลองอาหารไทยอร่อยๆดูบ้างนะครับมาได้ที่ร้านกระชายนะครับวันนี้ขอบคุณเจ้าของร้านนะครับคุณนาตาเลียจำแนกลาภขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เรามักจะได้ยินคำว่าจงอย่าประมาทอยู่เสมอ แต่ในทางปฏิบัติเราไม่รู้ว่าเอ๊ะ แล้วทำยังไงล่ะถึงจะบอกว่าไม่ประมาทคำตอบก็คือ 1 จงอย่าประมาท ในอายุว่ายังหนุ่มสาว จึงไม่รีบทำคุณงามความดี 2 จงอย่าประมาทในวัยว่ายังอยู่ในวัยต้นของชีวิต คุณงามความดีเอาไว้ทำโน้นตอนแก่โน้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ 3 จงอย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง เพราะอะไรเพราะว่าถึงแม้เราจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แต่เราอาจจะมีอุบัติเหตุเพศภัยก็ได้ และ 4 อย่าประมาทในเวลาว่ายังมีอีกมาก เพราะแท้ที่จริงนั้น เราใช้จ่ายวันเวลาของเราไปทุกวินาที แล้วไม่สามารถย้อนเวลาที่ใช้ไปแล้วหวนคืนกลับมาได้ แล้วก็ 5 จงอย่าประมาทในคุณธรรมความดีว่า เอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยทำถ้าใครประมาทอย่างนี้ โอกาสที่จะทำความดีก็จะลดน้อยถอยลง ฉะนั้นจงอย่าประมาทในกิจการทั้ง 5 ใครทำได้ก็จะมีชีวิตที่ร่มเย็นแล้วก็เป็นสุข
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับก็มากันที่กรมการกงสุลนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในที่กองสัญชาติและนิติกรครับซึ่งวันนี้นะครับ ที่นี่มีให้บริการคนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมเมษายนพฤษภาคมก็จะมีคนมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะการให้บริการในเรื่องการรับรองเอกสารนะครับสำหรับผู้ที่ ไปใช้เอกสารในต่างประเทศรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามครับว่าการทำงานของกองสัญชาติและนิติกรเป็นอย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในกองสัญชาติและนิติกรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมี ข้าราชการอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาให้คำอธิบายว่าภารกิจของกองสัญชาติและนิติกรเป็นยังไงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมอนบสุนจันทร์ครับนักการทูตชำนาญการกองสัญชาติและนิติกรครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ผมเกริ่นในภารกิจของกองสัญชาติและนิติกรแล้วแต่นี้เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจให้อธิบายอีกสักนิดหนึ่งครับ
ครับ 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 ครับกองสัญชาติและนิติกรมีภารกิจหลายด้านนะฮะเรื่องการรับรองเอกสารจากต่างประเทศที่จะมาใช้ในประเทศไทย
ครับ ครับ ฮะ
และเอกสารจากประเทศไทยที่จะไปใช้ในต่างประเทศ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีการ ดำเนินการในเรื่องการขอสูติบัตรไทย
ครับ
นะฮะสำหรับเด็กที่เกิดในต่างประเทศ
ครับ ครับ
และไม่ได้แจ้งการเกิด
ครับ
ที่สถานทูตไทย
อืม
สามารถมาแจ้งได้ที่กองสัญชาติและนิติกร
ครับช่วงนี้เนี่ยมีคนมาแจ้งเยอะไหมครับ
เราจะดำเนินการครับ ช่วงนี้มีคนมาแจ้งทุกวันครับ
ในช่วงของปิดเทอมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ฮะ
มีจำนวนมากครับ
ครับ
นะเนื่องจากมีคนไทยไปอยู่ในต่างประเทศจำนวนมากเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้บริการเพราะว่าไม่จำเป็นต้องบินกลับไปดำเนินการ
ครับ ครับ
แจ้งเกิดที่สถานทูตไทย
แล้วใช้เวลาประมาณดำเนินการประมาณกี่วันฮะ
ครับ ประมาณสัก1 เดือนหรือ2 เดือนครับโดยประมาณ
1 ถึง 2 เดือน เรียกว่าถ้าเกิดมาพักผ่อนที่เมืองไทยแล้วกลับไปปุ๊บก็สบายเลยไม่ต้องไปแจ้ง
นะฮะ ครับ ครับ
ไม่เสียเวลา
ครับ ครับถูกต้องครับ
นะครับ ครับ
ครับ
แล้วรายละเอียดด้านอื่นครับเอกสารด้านอื่นเช่นอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเรื่องสูติบัตรกรณีคนไทยเสียชีวิตในต่างประเทศก็มาแจ้งเรื่องมรณบัตรนะฮะขอมรณบัตร
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
เราก็ดำเนินการส่งไปที่สถานทูตไทย
ครับ
เพื่อดำเนินการออกมรณบัตรให้ครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องบริการในเรื่อง หนังสือรับรองประวัติการไม่มีประวัติอาชญากรรม
ครับ ครับ
หรือหนังสือรับรองความประพฤติ
อืมครับ
นะฮะคนไทยในต่างประเทศสามารถยื่นเรื่องผ่านสถานทูตไทยได้
ครับ ครับ
และเราก็จะดำเนินการประสานกับตำรวจสันติบาล
ครับ
นะฮะดำเนินการให้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
อ๋อ
แล้วก็จะจัดส่ง หนังสือรับรองความประพฤติกลับไปให้พี่น้องประชาชนไทยในต่างประเทศ
ครับ ตรงนี้หมายความว่าถ้าเกิดเขาถูกจับอยู่ที่นู่นเขาต้องการหนังสือรับรองความประพฤติให้แจ้งมาได้ที่กองสัญชาติและนิติกรจะดำเนินการให้
ครับ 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 คือบางทีอาจจะขอวีซ่า
ครับ
นะฮะเพื่อทำงานในประเทศนั้น
ครับครับ
หรือเพื่ออยู่มีถิ่นถาวรในประเทศนั้น
ครับ
และจำเป็นจะต้องใช้หนังสือรับรองความประพฤติ
อ๋อครับ
ประวัติไม่มีประวัติอาชญากรรม
ครับ
ครับเขาก็แจ้งที่สถานทูตไทย
ครับ
สถานทูตไทยก็ส่งเรื่องมาเราก็ส่งต่อให้ทางตำรวจสันติบาล
ครับ ครับ
ดำเนินการ
ครับ
เมื่อได้รับหนังสือรับรองประวัติ
ครับ
อาชญากรรมแล้วเราก็ส่งกลับไปให้
ครับ
สถานทูตไทยดำเนินการครับ
ครับทราบมาว่านะครับ
ครับ
กองสัญชาติและนิติกรเนี่ยเป็นกองที่ทำรายได้ให้กับ
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศเป็นจำนวนมากตรงนี้มาจากอะไรครับ
ครับ มาจากการรับรองเอกสารเพราะในแต่ละวันจะมีพี่น้องประชาชนไทยไปทำงานในต่างประเทศจำนวนมาก
ครับ ครับ ครับ
และจำเป็นจะต้องเอาเอกสารมายื่นขอรับรอง
ครับ
หรือคนไทยที่ขอวีซ่าเพื่อไปอยู่กับครอบครัว
อือฮึ
ในต่างประเทศชุมชนไทยนะฮะหรือไปเรียนหนังสือในต่างประเทศโดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะมี
ครับ
ผู้ปกครองนะฮะพาเด็กนักเรียนไป
ครับ
ศึกษาภาษาอังกฤษหรือไปซัมเมอร์ในต่างประเทศ
อืมซัมเมอร์ ครับ
ก็จะเอาหนังสือยินยอม
ครับ
ให้บุตรเดินทางไปต่างประเทศได้
ครับ
มายื่นขอรับรอง
ครับ
นะฮะช่วงนี้ก็จะมีประชาชนจำนวนมากมาติดต่อที่กองสัญชาติครับ
ครับผม
ครับ
ครับแล้วนอกจากนี้ภารกิจในด้านอื่นๆใน การให้บริการประชาชนเนี่ยฮะ
ครับก็ เป็นหนังสือรับรองต่างๆนะฮะ
อ่าฮะ
รวมทั้งการผ่อนผันการเกณฑ์ทหาร
โอ้
ซึ่งสามารถที่จะยื่นเรื่องได้ที่สถานทูตไทย
ครับ
เราก็จะเป็นคนประสานให้
ไม่จำเป็นว่าจะต้องมายื่นเรื่องที่ประเทศไทยนะสามารถไปยื่นที่สถานทูตในต่างประเทศได้
ครับ นะฮะ ยื่นที่สถานทูตไทยหรือสถานกงสุลไทยในต่างประเทศ
ครับ
ครับนำเอกสารการศึกษา
ครับ
โดยไม่ต้องบินกลับมา ผ่อนผัน
อืม
การเกณฑ์ทหารในประเทศไทยยื่นเรื่องผ่านสถานทูต
ครับ
สถานทูตก็จะส่งเอกสารนั้นมาที่ประเทศไทย
ครับ
ครับ
ท่านชมก็คงจะได้ทราบถึงภารกิจการทำหน้าที่ของกองสัญชาติและนิติกร ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคร่าวๆก็ขอขอบคุณพี่นพอย่างมากครับที่ให้เกียรติร่วมรายการขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับด้วยความยินดีครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับเริ่มที่คุณอ้นก่อนครับ
ครับผมปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียนะครับนายสุวิทย์คุณกิติอดีตรองนายกรัฐมนตรีและนายพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์นะครับได้ไปร่วมงานฉลองครบ 10 ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธิกุสุมานะครับณนครซิดนีย์ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับ
ครับปฏิทินที่2ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ เชิญชวนชาวไทยในญี่ปุ่นนะครับในนครโอซาก้าและเขตใกล้เคียงนะครับไปร่วมงานเทศกาลไทยหรือไทย Festival ครั้งที่ 10 นะครับและปีนี้ก็เป็นการฉลองครบรอบ 125 ปีความสัมพันธ์ญี่ปุ่นไทยด้วยในวันที่ 19-20 พฤษภาคมนี้นะครับที่ลานไซโยโนอิโรบะนะครับในสวนรอบปราสาทโอซาก้าโดยมีศิลปินจากค่าย RS ปานธนพรโฟมด กุ้งและลวิดาสุทธิราชนะครับไปสร้างความบันเทิงกันก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เป็นเรียกรวมพลังคนไทยแล้วก็โปรโมทประเทศไทยให้กับชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติในโอซาก้า ได้มาชมกันนะครับ
ครับผมครับและท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ thaioverseas1@gmail.com นะครับ
วันนี้รับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์กันว่า Thailand Report แล้วตามวันเดือนปีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับซึ่งสามารถรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับและวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน